สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเขาวันนี้นะคะเราจะมารีวิว
กล่องเซอร์ไพรส์นะคะ Doorables นะคะจาก Kiddo Pacific เดี๋ยวเรานะคะมาดูสัญลักษณ์ของเขากันก่อนเลยค่ะ ของพี่หมิวนะคะก็จะเป็นรูปประตูนะคะ แล้วก็เขียนว่า Disney Doorables แล้วก็จะมีรูปน้องมิกกี้เมาส์นะคะโผล่มาจากประตูค่ะ
ของน้องมุกนะคะก็จะเป็นดิสนีย์ Doorables นะคะ ก็จะมีเป็นแบบประตูแล้วก็จะมีแบบน้องดิสนีย์โผล่มาเนี้ยแบบแอบดูว่ามีอะไรบ้างอยู่ในกล่อง
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องอะไรไหมคะน้องมุก
ค่ะโอเคค่ะ
ว้าว
ตื่นเต้นจนแกะเละเลย
เปิดเลยนี่
พี่เหมียวมีเล็บที่แหลมคมค่ะ
ง่ายมาก ไม่ใช่ค่ะ
ดึงง่าย
นี่
เละๆขยับขยับ
เย้ได้แล้ว
นี่ อะไรอะอะไรอะบอกหน่อยบอกหน่อย
โอ้
หน่อยบอกหน่อย
โอ้นี่ค่ะเขาส่งอันนี้มาให้นะคะ
นี่ อุ้ยเขาส่งอันนี้มาให้ไม่ใช่ค่ะพี่แมว
เอาแล้วค่ะ
นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่า
นี่คือของที่เขาส่งมาให้นะคะ ที่เราจะมาแกะกันในวันนี้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาหยิบทีละชิ้นกันค่ะพี่วิวขอหยิบก่อนได้ไหม
แกะออกมามุกคุณแบบเฮ้ยคืออะไรตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ว้าวนี่มันเป็นเหมือนบ้านของเจ้าหญิงเลยอะน่ารักมากนี่เลยนะคะแล้วก็ข้างหลังมีหลายแบบให้สะสมมากเลยน่าแกะมากแล้วค่ะแค่ดูแค่นี้ก็อยากแกะแล้วอันต่อไปกันเลย
เดี๋ยวต่อไป
ว้า
ว้าว
วมันเป็นบ้านเหมือนกันแต่อันนี้เป็นคนละลายใช่ไหมน้องมุก
เหมือนเป็นแบบบ้านหินนะคะ
ใช่นี่แต่พี่หมิวดูข้างหลังเขาสามารถต่อกันได้ด้วยดูสิว้าวน่ารักมากเราได้คนละอันแล้วอย่าอันต่อไปมันหมดยัง ยังไม่หมดยังมีอีก โอ้มีเป็นกล่องเซอร์ไพรส์แบบนี้ด้วยค่ะนะคะก็จะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์นะคะน่าจะเป็นแบบตัวเซอร์ไพรส์ตัวละครใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมี78คอลเลกชันที่สะสมเลยนะคะน่าสะสมมากๆเลยน่าจะมีแบบหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะแบบน่ารักน่ารักอย่างแบบ
หมดยังน้องมุก โอ้เป็นกล่องเหมือนกันไหนชูหน่อยนี่เป็นกล่องเหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่ ใช่เป็นรูปบ้าน
โอเคยังไม่หมดค่ะมีซองด้วย ว้าวเป็นซองเซอร์ไพรส์อันนี้ก็จะเป็นตัวละครพี่เห็นด้านหลังแล้วนี่
พี่เหมียวข้างหลังเขามีเป็นแบบ
เป็นตัวละครมีหลายแบบมากนะคะ หมดยัง
ที่แอบ
โอ้เหลืออีกเยอะเหลือเยอะเลยค่ะ
อ่ะเจอแล้ว
อาจจะเป็นซองเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
นี่
นี่เลย
เอลซ่าด้วยอยากได้เอลซ่ามากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะคะยังไม่หมดค่ะงั้นพี่หมิวขอเทออกมาเลยกันนะคะจะได้ไม่เวลา
จะได้ไหม
โอ้ ยังมีเยอะมาก
นี่เดี๋ยวเรามาเรียงตรงกลางกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
นี่นะคะก็จะมีหลายรูปแบบให้เรานะคะสามารถเล่นได้ด้วยว้าวดูสิอนุโมมาเรียงไว้ตรงนี้ค่ะ
นี่เราก็จะตื่นเต้นมาก
ค่ะและเรานะคะก็เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมดนะคะก็จะมีทั้งหมด
3 แบ
3 แบบแบบแรกเป็นแบบอะไรคะน้องมุก
บ แบบซองค่ะ
ก็จะเป็นซองสุ่มเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมาแกะกันเลยนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนพี่อยากได้เอลซ่ามากเลย
ต้องพิสูจน์ก่อน ไม่ใช่ค่ะ
หลับสิหลับสิ
โอ้
ว้าวน่ารักมาก
พี่เหมียวน้องมุก
นี่ก็จะมีใบด้วยนะคะจะเป็นแบบใบที่แบบว่าให้ดูสะสมตัวนั้น
ดูค่ะน้อง
น้องมุกได้ตัวอะไรอ๋อเป็นเดซี่ดัก ได้เป็นตัวเนี้ยเป็นเหมือนมังกรเลยใช่ไหมเนี่ยมันคือตัวอะไร เหมือนนกเลยอ่ะวางไว้ก่อนมาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ยักษ์ซีดัก
เอาวางไว้ อ่ะน้องมุกหยิบใบออกมาค่ะเราจะได้รู้ว่าตัวอะไรเนาะ นี่ของพี่หมิวเจอแล้วนะคะจะชื่อว่าฮัชฮัทน่าจะเป็นไก่นะคะนี่เลยน่ารักมากอันนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตัวแรหรือเปล่านี่ของพี่หมิวเป็นตัวแรนะคะเป็นตัวแรสีเขียว ค่ะแล้วพี่หมิวนะคะก็ชอบมากๆเลยค่ะเพราะตาของเขานะคะเป็นตาลูกแก้วค่ะเป็นตาแบบวิงวิงเลยน่ารักมากๆเลยก็เป็นหัวสีแดงนะคะมีลายเส้นด้วยด้านหลังนี่นะคะเขียนว่าดิสนีย์ตัวของหนูมุกเป็นไงบ้างคะ
ของมูนะคะก็จะเป็นตัวสีขาวค่ะแล้วก็จะมีเป็นโบสีชมพูแล้วก็จะมีเป็นแบบตากาบเพชรสวยมากเลยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
ก็จะมีลายเส้นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะเขียนว่าดิสนีย์
เดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะห่อต่อไปกันเลยค่ะวางไว้ก่อน
มันลุ้นกันเลยนะคะว่าห่อต่อไปจะเป็นอะไร
แล้วก็จะได้เป็นเรื่องอะไรนะคะนี่เลยพี่หมิวขอคำก่อนมาเดี๋ยวมาเปิดกันเลย1 2 3
อย่างแรก
พี่อยากได้ตัวอื่นบ้างอ่ะอยากได้แบบ
ใช่อยากได้ตัวอื่น
ไม่ใช่เราได้แล้ว พี่รู้แล้วว่าพี่ได้ตัวอะไรพี่รู้เลยว่าพี่ได้เรื่องอะไรนี่นะคะพี่นะคะได้ตัวนี้ค่ะเป็นเหมือนแบบมนุษย์หิมะเลยน่ารักมากเลยของหนูได้ตัวอะไรคะ
มีกากเพชรด้วย
ว้าวแล้วนะคะมาดูแคตตาล็อกกันดีกว่าค่ะว่าจะได้ตัวอะไรเปิดเลยพี่หมิวรู้แล้วว่าพี่หมิวได้อยู่ในเรื่อง
ค่ะ
Frozen นะคะเป็นเรื่อง Let It Go Let It Go
รู้แล้วค่ะร้องเพลงก็รู้อยู่
<laughs> นี่พี่หมิวเจอแล้วเป็น Marshmallow ค่ะดูตัวเหมือนหิมะแต่ชื่อ Marshmallow น่ารักมากเลยนี่นะคะแต่อันนี้จะเป็นสีขาวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นตัวอะไร อ๋อเป็น common นะคะเป็นตัวธรรมดาค่ะหาง่ายคราวนี้พี่หมิวได้หาง่ายน้องมุกเจอยัง
เจอแล้ว
ชื่ออะไรคะไหนดูสิ
King of Hearts
ก็จะเป็นแบบพระราชินีในหัวใจนะคะ
ค่ะ
ไหนพี่หมิวขอดูหน่อยว่าอยู่ในเรื่องอะไรอยู่ในเรื่อง Alice in Wonderland นี่นะคะก็จะเป็นซองสุ่มใช่ไหมคะน้องมุกที่เราแกะออกมาก็ครบทั้งหมด4ตัวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นของพี่มุกกับน้องมุกงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาแกะอย่างอื่นแล้วน่ารักมากเลยต่อไปนะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะจะมาแกะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มเป็นรูปอะไรคะน้องมุก
รูปบ้านค่ะ
และด้านหน้านะคะเขาจะเขียนว่า Disney Doorables นะคะนี่เลยและด้านข้างนะคะก็จะเป็นรูป
หน้าต่
แล้วก็จะมีเป็นตัวน้องการ์ตูนนะคะออกมาด้วยค่ะก็จะมีทั้งหมด2ด้านเลยนะคะ
ค่ะ
และด้านหลังนะคะก็จะเป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะแล้วก็เขียนว่า78แบบ 2 Collection นั่นเองแล้วก็จะเป็นรูปบ้านแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะข้างบนก็จะเป็นหลังคาบ้าน
น้องมุกอยากแกะหรือยังคะ
อยากแกะมากๆเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะเปิดเลยอันนี้เขาก็ซีลมาให้อย่างดีเลยนะคะไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่าแต่พี่ว่าน่าจะไม่ได้ตัวซ้ำเนาะ
ค่ะ
อยากได้เรื่องมิกกี้เมาส์มากเลยพี่น้องมุกได้เรื่องมิกกี้เมาส์แล้วใช่ไหม
อยากได้แบบทุกเรื่องเลยค่ะ
นี่อยากจะมาเปิดกันเลยนะคะเขาก็จะมีที่เปิดให้ตรงนี้ค่ะเราก็เปิดออกมาได้เลย2 3ว้าวโอ้พี่หมิวได้แบบน้องมุกเลยนี่ดูสินี่ก็จะเป็นเหมือนประตูบ้านเปิดออกมาแล้วก็จะเจอน้องๆอยู่ข้างในนะคะมีทั้งหมด2ตัวค่ะแล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมาเลย
ค่ะ น้องมุกได้ตัวเก่าเพชรอีกแล้ว
นี่ตัวแรกพี่อยู่ได้ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวเหมือนน้องมุกเลยเป็น Queen of Heart ค่ะนี่นะคะก็น่ารักมากๆเลยค่ะก็จะเป็นตัว Ultra Rare แล้วพี่อยู่ก็จะได้ตัว Ultra Rare แล้วตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่2เป็นตัวสีส้มนี่มีขาวด้วยเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูกันนะคะว่าในแคตตาล็อกนะคะตัวนี้จะชื่อตัวอะไรเรามาดูในแคตตาล็อกกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะนี่เลยก็จะชื่อว่าจอร์จแซนเดอร์สันนะคะอยู่ในเรื่อง Monster Inc. ก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะก็จะเป็นตัว common เนาะเป็นตัวหาง่ายค่ะอันนี้ก็จะได้เป็นตัว ultra rare แล้วก็ common นะคะหาง่ายเดี๋ยวเรามาดูของน้องมุกกันเลยค่ะว่าจะได้ตัวอะไรเนาะ
ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวสีเขียวหมวกสีฟ้านะคะแล้วก็จะมีเป็นกากเพชรด้วย
ว้าวน่ารักมากๆเลยค่ะตัวต่อไปค่ะน้องมุก
ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นสิงโต
สิงโตแล้วค่ะใส่ชุดสูทด้วยเป็นชุดสูทสีนะคะ
สีดำค่ะ
เป็นสีน้ำเงินค่ะน้องมุก ตาโตมากเลยค่ะสิงโตงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาดูในแคตตาล็อกกันเลยค่ะว่าตัวของน้องมุกจะชื่ออะไรตัวแรกน้องมุกจะหาตัวไหนก่อนดี
ค่ะ ตัวสิงโตค่ะ ตัวสิงโตอยู่นี่แล้
ไหนนี่ไงเจอแล้ว
วเป็นตัวนี้ค่ะเมเยอร์ไรออนฮาร์ดนี
เป็นสีอะไรคะน้องมุก
่ เป็นสีน้ำเป็นสีขาวค่ะ
ก็จะเป็นตัว common ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ค่ะเป็นตัวหาง่าย
ก็จะอยู่ในเรื่องซูโทเปียเป็นเหมือนสวนสัตว์เลย
ใช่เป็นสวนสัตว์แบบละครสวนสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ
และตัวที่สองล่ะคะน้องมุก
ตัวที่สองเป็นตัวนี้
ไหนพี่หมิวช่วยหามา
ตัวนี้ค่ะ
นี่ไงเจอแล้วตัวที่สองของหนูนะคะจะชื่อว่าจิมินี่ชิคเก้
จิมินี่ชิคเก้น
นก็จะอยู่ในเรื่องพินอคคิโอนะคะจะเป็นตัวสีน้ำเงินค่ะจะเป็นตัว
ค่ะ
ultra rare น้องมุกได้ตัว
เย้
rare อีกแล้วเดี๋ยวนะคะจะมาแกะกล่องต่อไปกันเลยค่ะเย้ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร นี่นะคะเราก็แกะมาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเปิดประตูเปิดออกดูมีใครอยู่นะ อู้ นี่พี่หมิวได้ตัวนี้น่ารักมากเดี๋ยวน้องมุกได้ตัวอะไร ดูสิ
นี่
ว้าว นี่ออกมาแล้ว
ตัวสีปังค่ะ
ตัวแรกของพี่หมิวนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวสติชนะคะ นี่เลย ก็จะใส่เสื้อสีส้มค่ะก็น่ารักมากๆเลยนะคะตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ตัวนี้พี่หมิวชอบมากเลย เป็นตัวกิ้งก่า ก็จะมีเป็นกากเพชรด้วยใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตาตัวแบบตาอ้อนมากเลยก็น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าในแคตตาล็อกนะคะสองตัวนี้จะเป็นตัวอะไร
น้ำว่าพี่หมีต้องได้ตัวแลนแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่หมิวเห็นอะไรบางอย่างแป๊บนึงนี่จะเป็น
หา
แท่นไว้ให้เขานะคะ เสียบไว้กับเขาได้แบบนี้เลยจะเป็นแท่นก็สามารถเสียบกับตัวอะไรได้พี่จะเสียบไว้กับตัวกิ้งก่านะคะ จะมีรูอยู่ข้างใต้แบบนี้
นี
นี่ก็จะเป็นแท่นแบบนี้ค่ะ
่
ก็น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
จะได้เป็นตัว rare หรือว่าจะได้เป็นตัว ultra rare ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เราจะมาหาตัวอะไรก่อน
ช่วยกันหา
นี่ไงตัวแรกเจอแล้วนะคะ จะชื่อว่า พาสกาลเป็นตัวกิ้งก่าใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นตัว ultra rare เย่เป็นตัวหายากอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ในเรื่อง Tangled นะคะ ตัวที่สองจะดูออกแล้วจะเป็นสติชใช่ไหม นี่เจอแล้วนะคะ
ใช่
ชื่อว่า Alien Stitch จะเป็น Alien Stitch เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ จะเป็น common นะคะ เป็นตัวหาง่ายค่ะ แล้วก็อยู่ในเรื่อง Lilo and Stitch เดี๋ยวเรานะคะ มาดูของน้องมุกกันเลยค่ะ
ค่ะของมูนะคะก็จะเป็นมินนี่เมาส์นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีเป็นแบบโบแล้วก็มีเป็นชุด
ชุดสีอะไรคะน้องมุก
สีฟ้านะคะแล้วก็รองเท้าสีชมพูแล้วก็โบสีชมพูเหมือนน้องมุกเลย
น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกาน้ำชาค่ะ
แต่การน้ำชามีตาด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่เลยก็จะน่ารักมากๆเลย
ก็จะมีเป็นฝาสีม่วงแล้วตรงฐานนะคะจะเป็นสีใสรุ้งค่ะแบบนี้นะคะแล้วที่จับก็จะเป็นสีทองนี่
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวของน้องมุกจะชื่ออะไรกันบ้างอันนี้มุกหยิบมาเลย
ค่ะ ดูกัน
นี่ค่ะ ตัวแรกของน้องมุกนะคะ จะชื่อว่า Minnie Blue Dress นะคะ จะเป็นมินนี่เมาส์ใส่ชุดเป็นเดรสสีฟ้า
ค่ะ ฟ้า
แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีเขียวค่ะอยู่ในเรื่อง Mickey and Friends เป็นตัวสีเขียวใช่ไหมจะเป็นตัว rare น้องมุกดีใจไหม
ดีใจค่ะ
แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยเรามาหากันเป็นตัวน้ำชาใช่ไหม
ใช่
นี่ไงก็จะเป็นตัวที่สองของหนูนะคะ จะชื่อว่า Mrs. Potts นะคะ อยู่ในเรื่อง Beauty and the Beast ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวสีขาวค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะเป็นตัว Common นะคะ เป็นตัวหาง่ายค่ะ
ทั้งง่ายค่
โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ จะมาแกะเซตสุดท้ายกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะ ของพี่นะคะจะชื่อว่าอาริชีครับค่ะ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนของน้องมุกชื่ออะไรคะ
บู bedroom ค่ะ
ของน้องมุกก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ของพี่นะคะจะเป็นร้านขายน้ำชาค่ะและตัวแพ็กเกจด้านหน้านะคะ
นะชา
ก็จะเป็นรูปบ้านแบบนี้เลย แล้วด้านหลังนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 11 แบบนะคะ ก็จะมีหลายแบบมากเลย ของพี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย งั้นเดี๋ยวเรานะคะเราจะมาแกะกันเลย เปิดเลย นี่เขาก็จะซีลให้มาอย่างดีนะ พี่อยากแกะแล้วว่าจะเป็นแบบไหนอะ
เนี่ย น้ำมุกอ่ะข้างในอ่ะเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะพี่มิว
ว้าวแสดงว่าเหมือนแบบจะเป็นเซอร์ไพรส์ตัวอีกทีใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะมีเพื่อนเล่นด้วย นี่เรามีเพื่อนเล่นอีกเยอะเลยค่ะ
ตื่นเต้นนะดูหนูเปิด
ออกมาเลย
นี่
เปิด ว้าว
ว้าว
เป็นฉากหลัง แล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกมา มีกล่องเซอร์ไพรส์ด้วย นี่ แล้วก็แกะออกมานะคะ แล้วก็จะมีเป็นแคตตาล็อกมาให้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้เลยแล้วนะคะ จะมาแกะกันเลยค่ะ พี่นะคะ จะเปิดตอนนี้ก่อนเลย นี่ ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว อาริส ชื่อออกมานี่นะคะจะเป็นตัวอาริสเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว นาฬิกานะคะ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไว้ตกแต่งค่ะ และอันสุดท้ายอันนี้อันเล็กมากเลยใช่ไหมน้อง
จิ๋วมากเลย
นี่นะคะจะเป็นขวดนมน่ารักมากเลยแล้วนะคะจะมาแกะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์กันค่ะ เรามาเปิดกันเลย 1 2 3
สองสาม
ไม่ได้โอ้มีซองอยู่ข้างในค่ะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินเอ้านี่ อันนี้จะเป็นถ้วยน้ำอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ จะเป็นเหมือนเป็นแบบ เหยือกกาแฟหรือเหยือกน้ำชานั่นเองวางไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาแกะซองกันค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นซองสีฟ้านะคะ
เลย
ฉีกเลย
แกะเลยแกะให้ไหม
นี่ได้แล้วเป็นตัวอะไร
โอ้
อู้ เป็นตัวเหมือนใน Monsters Inc เลยค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ เรามาแกะบ้านกันค่ะ เปิดบ้านกันเลย อุ้ยบ้านเหมือนถ้วยน้ำชาเลยนะมุกดูสีน่ารักไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีป้ายด้วย นี่แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นรูปถ้วยกาแฟค่ะ แล้วข้างบนหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีเหลือง ส่วนประตูนะคะ ก็จะเป็นกากเพชรสีชมพูก็สามารถเปิดประตูออกมาได้แบบนี้เลย และด้านหลังนะคะเราก็สามารถวางตุ๊กตาได้ค่ะ ด้านบนก็สามารถวางได้เหมือนกันนะคะ วางได้ทั้งหมด2ตัวเลยนะมุก
ใช่ค่ะ
นี่พี่จะวางให้ดูเป็นอาริสตรงนี้เลย ก็จะมีรูใช่ไหมไม่ต้องเลย นี่วางได้แล้วก็จะเหมือนอลิสนะคะ อยู่ในบ้านเราก็สามารถวางนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่วางไปแบบนี้ นี่น่ารักไหมน้องมุก
น่ารักค่ะ
และส่วนตรงนี้เราก็สามารถต่อบ้านเพิ่มขึ้นไปได้อีกค่ะ
โอ้
แล้วน้องมุกอยากแกะหรือยังคะ
อยากแกะมากๆเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาแกะของน้องมุกกันเลยพี่วางไว้ก่อน
แกะเลย
ดูซิว่าน้องมุกจะสุ่มได้ตัวอะไรใช่ไหม
ใช่ แกะได้เลยเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ
เปิดเลย 1 2 3ว้าวนี่น้องมุกดึงออกมาแล้วค่ะ
1 2 3 วู้ ดึงมา
แล้วก็จะมีแคตตาล็อกมาให้ด้วย
นี่ เดี๋ยวเราแกะออกมาจากแพ็กเกจกันเลยค่ะ
นี่นะคะตัวแรกก็จะเป็นตัวอะไรคะน้องมุก
เป็นตัวบูค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ก็จะเป็นเจ้าของห้องใช่ไหมคะ
ใช่และชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นรถเข็นนะคะแล้วก็จะมีของวางอยู่ค่ะนี่
ใช่ค่ะอย่างต่อไปนะคะจะเป็นอะไรคะน้องมุก
ทีวีค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นทีวีสีเหลืองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะเป็นกล่องสุ่มกันเลยน้องมุกเดี๋ยวมาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ
แกะกล่องสุ่มนี่กล่องสุ่มนะ เปิดกันเลย
ไหนจะมีของเซอร์ไพรส์ไหมน้องมุกลองเทออกมาสิ
นี่เลย ชี
นี่เป็นเหมือนตุ๊กตาสีเขียวเลยเป็นเหมือนแมวเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ เป็นตัวแบบตุ๊กตาน้อยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นอะไรด้วยเนี่ย
เป็นฐานแบบนี้นะคะ
เป็นสีใสๆ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยเปิดเลย
เลย
ว้าว
ว้าว
ตัวอะไร แต่ได้เหมือนพี่มิวเลยเป็นตัวเหมือนน้ำแข็งเลยอะ
ใช่ค่ะ
ก็จะอยู่ในเรื่อง Let It Go เป็นเรื่อง
เลโก้
Frozen นั่นเอง
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาหยิบบ้านออกมากันเลยค่ะ
หยิบบ้านออกมาชิบแกะบ้านแกะบ้าน
บ้านน่ารักมากเลยพี่หมิวชอบมากเลยเป็นสีเทาแล้วก็ประตูกับเพชรในช่วยหน่อย
นี่นะคะเป็นบ้านของน้องมุกนะ บ้านของน้องมุกนะคะก็แบบลักษณะเหมือนแบบบ้านหุ่นยนต์นะคะแบบนี้เลย
ก็จะเป็นสีเทาใช่ไหมคะน้องมุก
สีเทาค่ะแล้วก็จะมีแบบอะไรนะเขาเรียกว่าตัวการ์ตูนยื่นหัวออกมานะคะแบบนี้เลยแล้วก็เป็นประตูสีแด
ประตูสามารถเปิดได้ไหมคะน้องมุก
ง ได้ค่ะแบบนี้
เปิดได้เหมือนกันเลยและด้านในก็สามารถวางตัวการ์ตูนได้เหมือนกันใช่ไหม
นี่ ใช่ค่ะ
และมันก็สามารถวางได้เหมือนกันนะคะไหนน้องมุกลองวางให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
วางเลย
เอาบูมาวางก็ได้ให้บูอยู่ในบ้าน
บูมบูมบูบูอยู่ตรงนี้
ให้ผมช่วย
บู
นี่อันนี้เป็นมัชเมลโล่อยู่ข้างบน
เหมือนร้านขายอาหารเลยอ่ะ
ใช่แล้วอันนี้นะคะมันก็สามารถต่อกันนะคะได้เป็นบ้านหลังใหญ่ได้แบบนี้นี่นะคะจะมีขั้วตรงนี้แล้วก็วางได้แบบนี้ค่ะ วางลงไปแป๊บนึงนะจึ๊บ นี่นะคะถ้าเราต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะหรือว่านะคะถ้าใครนะคะมีเยอะๆนะคะก็สามารถต่อได้เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบคอนโดเลยใช่ไหมนุ๊ก
ใช่ค่ะมีหลายๆชั้น
นี่เลยก็จะเป็นแบบต่อไปเรื่อยๆก็จะเป็นคอนโดแบบนี้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่หมูกับน้องมุกนะคะก็มารีวิวเป็นประตูเซอร์ไพรส์ดิสนีย์ Doorables เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครนะคะสนใจนะคะก็สามารถไปดูได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะสำหรับวันนี้พี่กับน้องมุกก็ขอตัวลาไปก่อนให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ดิสนีย์ดอเรเบอ ร์ สินค้า
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย